สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขปัญหาของจักรมินิค่ะ หลายคนเจอปัญหาเกี่ยวกับการเย็บด้ายเป็นกระจุก หรือว่าเย็บไม่ติดลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้เรามีวิธีแก้ค่ะ โดยเราจะทำการแก้ไขปัญหาการเย็บด้ายเป็นกระจุก หรือว่าเย็บด้ายเป็นถั่วงอกนะคะ รวมถึงการเย็บแล้วด้ายด้านล่างเนี่ยขึ้นมาเห็นด้านตรงด้านบนนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ก็จะมาจากแรงตึงด้ายค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีคำอธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวปรับแรงตึงของด้าย หรือที่เรียกว่า tension นะคะ ซึ่งเราจะหมุน ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา เขาก็จะหลวม แต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเขาก็จะแน่นขึ้นค่ะ ซึ่งในการปรับตรงนี้จะมีความสำคัญมาก ถ้าเราปรับไม่พอดี เขาก็จะเกิดปัญหาค่ะ มาดูแบบแรกกันค่ะ เป็นแบบที่แรงตึงมีความหลวมนะคะ ซึ่งถ้าเราปรับเขาหลวมไปจะเกิดปัญหาดังต่อไปนี้ค่ะ โดยขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะปรับให้เขาหลวมมากๆเลยนะคะ เราจะดูว่าจะเกิดปัญหาอะไรกับเวลาในการเย็บนะคะ ถ้าเราหมุนให้หลวมมากๆ ก็คือเราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาจนกระทั่งหลวมเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าเราปรับจนกระทั่งมีช่องว่างระหว่างตัวหนีบด้ายเลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าเวลาเราเย็บค่ะ ตัวเส้นด้ายเนี่ยจะมีแรงดึงที่แรงมาก เพราะว่าไม่มีตัวประคองหรือว่ามีตัวหนีบความตึงของด้ายให้เขา หมุนช้าลงค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลนะคะทำให้ตัวด้ายเราเนี่ยไม่มีตัวประคอง ความตึงของด้าย แล้วก็จะทำให้เส้นด้ายเนี่ยอาจจะไปพันด้านล่างนะคะ กลายเป็น กระจุกกลายเป็นถั่วงอกอยู่ใต้ผ้าค่ะเพราะว่าเส้นด้ายด้านบนไม่มีแรงรั้งหรือแรงดึงไว้เลย ตัวด้ายก็จะหมุนออกไปอย่างเร็วมาก นี่นะคะจะเห็นเลยว่าด้ายด้านบนเนี่ยลงมาพันอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่าด้ายมันหลุดออกมาโดยไม่มีการคอนโทรลเลย หรือว่าไม่มีตัวประคองหรือว่าหนีบตัวด้ายไว้เลยค่ะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวปรับแรงตึงด้ายหลวมมากก็จะทำให้ด้ายมาเป็นกระจุกอยู่ด้านล่างของผ้าค่ะ มาดูแบบที่2นะคะ ถ้าเกิดเราหมุนแรงตึงด้ายเนี่ยแน่นเกินไป หรือว่าตึงเกินไปจะส่งผลอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานี่นะคะ แบบนี้ จนกระทั่งเขาแน่นเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าเราหมุนจนแน่นมากเลย ทำให้ด้ายเนี่ยแทบจะขยับไม่ค่อยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ลองสังเกตได้ด้านบนนะคะ เขาจะไม่ค่อยเคลื่อนไหว หรือว่ากระตุกเหมือนครั้งแรกที่เราปล่อยให้เขาหลวมค่ะ เพราะว่าตัวที่เขาหนีบตัวด้ายเนี่ย เขาค่อนข้างจะหนีบได้เยอะ และทำให้ด้ายเนี่ยเคลื่อนไหวไม่เต็มที่ เขาก็จะไปรั้งกับด้ายด้านล่างค่ะ นี่นะคะ พอตอนเอาออกก็จะด้ายขาดเลยค่ะ เพราะว่าเราหมุนแน่นเกินไป เดี๋ยวเรามาดูผลของการที่เราหมุนแน่นเกินไปกันค่ะ โดยสังเกตนะคะ จะเห็นว่าตัวด้ายด้านล่างซึ่งมีสีดำค่ะ เขาจะขึ้นมาเห็นชัดเลย ถ้าเราดูผ้าด้านบนนะคะ นั่นก็เพราะว่า ด้ายด้านบนเราเนี่ยมีความตึงมาก ตึงจนกระทั่งดึงด้ายด้านล่างเนี่ยขึ้นมาให้เห็นค่ะ แล้วก็จะทำให้ ด้ายข้างล่างเนี่ยขึ้นมาจนเห็นชัด แล้วก็มีรูของการเย็บด้ายเนี่ยที่กว้างขึ้นค่ะ รวมถึงด้านล่างนะคะ เขาจะเย็บแบบเฉียงค่ะ เขาจะไม่ใช่ลักษณะตรงๆ นั่นก็คือมีผลมาจากการที่เราปรับแรงตึงด้ายข้างบนนั่นเอง ต่อมาเราจะมาปรับให้เขาหลวมนะคะ แต่ไม่ได้หลวมถึงขนาดครั้งแรกที่เราทำที่ว่าหลวมจนไม่จับเส้นด้ายเลย ครั้งนี้ก็จะให้หลวมพอประมาณ แต่ว่ามีความตึงอยู่บ้างค่ะ มาลองเย็บกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเจอปัญหาว่าเย็บเป็นถั่วงอกค่ะเหมือนที่หลายๆคนเคยเจอ จะเห็นว่าด้ายด้านบนเนี่ยเขามีความหลวม แต่ด้ายก็ไม่ได้พันกันเหมือนที่ว่าหลวมจนหลวมมากเกินไปค่ะ แสดงว่าวิธีนี้ก็คือเราปรับไม่พอดี ปรับแรงตึงแล้วแต่ว่าก็ยังหลวมอยู่ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเย็บด้ายเป็นถั่วงอกค่ะ ต่อมาเรามาดูแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือแรงตึงแบบปกติ นั่นก็คือมีความสัมพันธ์กันระหว่างด้ายด้านบนและด้ายด้านล่างค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่ามีการเย็บด้ายเป็นปกติมากขึ้น โดยที่ด้ายด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้ว่า หมุนเร็วจนเกินไปหรือว่ามีการลังนะคะ นั่นก็เพราะว่าเราปรับแรงตึงด้ายหรือว่าแรงที่ตัวหมุนด้ายเนี่ยเขาหนีบด้ายด้านบนเนี่ยกำลังพอดีค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าการเย็บเนี่ยเป็นปกติเป็นแถวตรง แล้วก็ไม่มีด้ายพันกัน แล้วก็ด้ายด้านล่างเนี่ยไม่ขึ้นมาเห็นเป็นจุดบนผ้าด้านบนค่ะ นี่นะคะจะเห็นจุดสีดำเยอะๆ อย่างที่บอกก็คือเป็นแบบที่2ที่เราปรับแรงตึงด้ายเนี่ยมากไปทำให้เขารั้งดึงด้ายด้านล่างเนี่ยขึ้นมาเห็นค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งแบบด้ายเป็นกระจุก ด้ายเป็นถั่วงอกเลย ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราปรับแรงตึงได้ค่ะ โดยถ้าเราหมุนตัวหนีบด้ายหรือว่าตัวปรับแรงตึงด้ายเนี่ยหลวมไปจะเห็นว่าเขามากระจุกอยู่ด้านล่างค่ะ เพราะว่ามันไม่มีการ control หรือว่าเป็นการที่หนีบตัวเส้นด้ายเนี่ยให้เขาค่อยๆไหลไปตามกระบวนการค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้อสรุปของแรงตึงของด้ายค่ะ ว่าตึงมากตึงน้อยมีผลอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ มาดูแบบที่1นะคะ ก็คือแบบปกติค่ะ ก็คือเราปรับแรงตึงด้ายเนี่ยให้พอดี เขาก็จะทำให้ด้ายด้านบนกับด้ายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาสัมพันธ์กันพอดี ก็จะมาบรรจบกันตรงกลาง ก็จะทำให้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไม่มีปริมาณด้ายที่มากเกินไปค่ะ ก็จะทำให้การเย็บเนี่ยออกมาปกติแบบนี้ค่ะ มาดูแบบที่2ค่ะ ก็คือปรับแรงตึงด้ายหลวมเกินไป ซึ่งก็จะทำให้ด้ายด้านบนเนี่ยหย่อน หรือว่าไม่มีการควบคุมหรือว่า control ในส่วนของด้ายเลย ก็คือตัวหนีบเนี่ยเขาไม่หนีบตัวด้าย ก็จะทำให้ด้ายเนี่ยถูกปล่อยออกมาเยอะ แล้วก็ไม่สัมพันธ์กับด้ายด้านล่างค่ะ เขาก็จะไปกระจุกตัวด้านล่าง นี่นะคะก็จะเห็นว่าด้ายสีฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นด้ายด้านบนเนี่ยเขาจะหลวมกลายเป็น ถั่วงอกค่ะ ซึ่งเป็นถั่วงอกอยู่ด้านล่างของตัวผ้า นี่นะคะ ถ้าดูจากด้ายด้านบนก็จะเห็นว่าเขาก็หลวมเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีตัวที่จะไป ทำให้ด้ายเนี่ยเขาตึง เพราะฉะนั้นเขาก็จะปล่อยมาในปริมาณเยอะ แล้วก็ทำให้เขาไม่แน่น นี่นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่หนีบตัวด้ายเลย ก็จะเห็นว่าด้ายมาเป็นกระจุกแบบนี้เลย คือจะพันกันข้างล่างยิ่งกว่าตัวถั่วงอกค่ะ ถ้าเป็นถั่วงอกเนี่ยแสดงว่าก็คือ เราหมุนแรงตึงพอประมาณแต่ก็ยังหลวมอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวที่ปรับความตึงได้เนี่ยไม่ประคองตัวได้เลย ก็จะทำให้เขาหลุดออกมาเยอะ แล้วก็กลายเป็นกระจุกตัวอยู่ด้านล่างค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่3นะคะ ก็จะเป็นแบบที่แรงตึงด้ายเนี่ยแน่นเกินไป ก็คือเราหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจนกระทั่งตัวด้ายข้างบนเนี่ยเขาถูกบีบจนแน่น แล้วก็ทำให้เขาไม่คล่องตัวในการที่เราเย็บ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างด้ายด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ตัวด้ายด้านบนเขาก็จะดึงตัวด้ายด้านล่างเนี่ยขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เห็นเป็นจุดเข้มๆเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วก็ด้ายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะไม่ตรงเป็นเส้น ก็จะเป็นแนวเฉียงๆค่ะ นะคะ เราก็จะเห็นว่าด้ายด้านล่างที่มีสีดำเนี่ยขึ้นมาเป็นจุดอยู่ข้างบนเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพวาดเพื่ออธิบายได้ละเอียดขึ้นมากนะคะ ว่าทำไมถ้าแรงตึงด้ายไม่เหมาะสมจะทำให้ด้ายด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่สัมพันธ์กันแล้วเกิดปัญหาอะไรค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาพวกด้ายเป็นกระจุกหรือว่าเย็บไม่สม่ำเสมอสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไข จักรมินิของเราได้ค่ะ